ก็อันนี้จะเป็นตัวสินค้านะครับ ต่อเข้ากับตัวเบเกอร์ นะครับ ก็จะมี มีขานะครับ ขาตามรูปนะครับ อันนี้จะเป็นคู่มือนะครับ ตัวขาตามรูป แล้วก็ตัวหม้อนะครับ ในรูปเลย แล้วก็ตะแกรงนะครับ แบบแบบนี้นะครับ นี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ ก็อันนี้จะเป็นตัว เปิดสวิตช์นะครับ สวิตช์ตัวทำความร้อนนะครับ ทั้งสองอันเลย ก็พอเปิดปุ๊บนะครับ ตัวไฟตรงนี้นะครับ จะขึ้น ถ้าอุณหภูมิอุณหภูมินะครับใบตัวสีเขียวนะครับ อ่อนจะทำงานนะครับ ปุ่มนี้ก็เหมือนกันนะครับ อ่า มันก็จะขึ้นนะครับ อ่า ก็จะอ่อนนะครับ ถ้าหมุนอุณหภูมิ เหมือนกันนะครับ สองปุ่มนี้ ก็อุณหภูมิอยู่ที่สูงสุดที่สามร้อยนะครับ ก็สินค้าใช้งานได้ปกติเลยนะครับ พร้อมจัดส่งครับ